ยัง พูดตลอดแล้วก็เทศบาลตำบลสามเมือง พูดตลอดแล้วสุดท้ายสิงหนาทครับสิงหนาทไอ้กระโปรง โอ้ เอานั่งก็นั่งให้หมดเลยครับเออผมมองไม่เห็นไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยว บรรยายไม่ถูกสามเมืองครับถอยหลังหน่อยแล้วนั่งด้วย เออ เออ นี่ ข้างหน้าเป็นไรคนสวยไม่เป็นไร เอาละครับเริ่มแล้วดูการใส่กางเกงห้ามใช้มือนะครับใช้เท้าอย่างเดียว โอ้โห อยู่ที่บ้านก็ไม่เคยเลยนะดูดูดูไม่รู้ว่าใครเป็นอะไรครับเอาแล้วครับบางคนยังใส่ไม่ได้เลยโดยเฉพาะอบตลาดบัวหลวงสีเหลืองนี่บอกกูมาไม่ได้กูไม่เคยลุงนี่กูไปฝึกมาดูไอ้เจ้าโอ๊ตนะ ไอ้โอ๊ต สุดยอดไอ้เด็ก นี่ห้ามใช้มือเลยครับ นี่ครูก็ไม่ธรรมดาครับครูว่าไง บิดซ้ายบิดขวาเออดูลีลาไม่ธรรมดาโอ้โห ดู แม่แล้วผู้ชมบังผมแล้วผมจะมองเห็นเลยครับ อ่าพอเล็กนี่แกก็มายืนบังอีกแล้วตัวแกเล็กที่ไหนล่ะแล้วแกดูทำทำทำมึนด้วยนะ เออเอาแล้วครับไม่รู้ว่าใครเสร็จก่อน โอ้โหนี่หลักชัยเสร็จก่อนครับ โอ้ไอหมอโน่นนะตำรวจยังเล่น <laughs> ลีลาอยู่ โอ้ได้นี่ลีลา บางคนนี่กูยังไม่เข้าถึงหัวเข่ากูใช้มือแล้วเว้ยเฮ้ยไม่ได้เว้ย เอาละครับ โอ้โหไม่รู้ว่ากางเกงนี่ดึงถึงราวนมหรือเปล่า โอ้โหไอ้พวกนั้นยังม้วนตัวม้วนหน้าม้วนหลังอยู่โน่นใส่เกลียวอีกห้ารอบแว่นตาแว่นตา เฮ้ยแว่นตาเสื้อสีแดงอ่ะ เออแว่นตาหล่น โอ้เอาละครับมาไง อบตลาดบัวหลวงนี่บอกกูไม่เคยว่าปีชาเกิดมาจะอายุห้าสิบแล้วดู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  เออไอ้นั่นก็ยังสายเอวอยู่เลยล่ะ พยายามไปเลยยังสายเอวเออมีการถูถูไถไถ เออโอ้โหเนี่ยมันมันตอนถูถูไถไถนี่แหละ <laughs> อย่างอื่นก็ไม่เท่าไหร่หรอกดูลีลาเดี๋ยวไม่ดูผู้หญิงบ้างอะยิ่งกว่านี้อีก <laughs> ดูไม่จีด ผู้หญิงก็ดูไม่จีดเลยแหละ เออเกมสู้ชีวิตจริงๆสู้ชีวิตอย่างนี้ผมไม่สู้หรอกครับ <laughs> โอ้ ที่สองเป็นอบตหลักชัย ที่สามมาย่างอ้าวตำรวจ มาแล้วโรงพยาบาลครับ มาแล้วแล้วก็ หลักชัย แล้วก็มีอบตลาดบัวหลวงครับ <laughs> เอางั้นเยอะ <laughs> นี่นายกวิจารณ์บอกว่าผู้หญิงเนี่ยถอดกางเกงให้หมด เอาถ่ายเลยเอาถอด <laughs> เออนายกวิชาบอกให้ถอดให้หมด <laughs> เอา บังก็ไม่ว่ากันเอาแล้วครับดูแล้วเอาสนุกแน่ดูสิครับกรรมการเราก็ดูด้วยค่อยๆค่อยๆใส่ครับมือใช้ไม่ได้จะ <laughs> ประคองก็ไม่ได้เอาแล้วครับนี่มีลีลาโอ้โหเนี่ยว่า เอาแล้วครับ เทศบาลสามเมืองจะบังผมอีกนานไหมเนี่ยถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยโอ้โหผมมองไม่เห็นด้วย เออ เอา <laughs> เอาแล้วครับนี่โอ้โหอะไรเนี่ยหลักชัยโอ้ของอบต นายกวิชานี่ไม่ธรรมดาโอ้โหใกล้แล้วโอ้โหนี่ นี่ดูลีลาแม่โอ้โหบิดซ้ายบิดขวาครับว่าดิ นู่นต้องให้ถึงเรานมเลยนะ โอ้โหเนี่ยอ่าแล้วก็ดูลีลา <laughs> ได้ใกล้แล้วครูครับครูก็ไม่ธรรมดา เออเออซ้อมมาแสดงว่าครูได้ซ้อมมามั่งนี่ดูลีลาวะ เป็นโยคะเลย <laughs> เออเอาบิดซ้ายบิดขวามันยังไม่เข้าที่เว้ยเอาแล้วครับเนี่ยไอ้หมอเนี่ยพยายามบรรลือก็ไปเต้นแรงเต้นกายอยู่ <laughs> เออว่าไง เออนี่พยายามบรรลือทำได้ครับทำได้ เออ นี่ดูคุณครูเนี่ยครูบิดซ้ายบิดขวาไอ้หนูช่วยกูหน่อยเว้ย ครูจะแย่แล้วเว้ย เออเอาไอ้หมอนั่นยังบิดอยู่นั่นแหละ <laughs> ยัง กางเกงก็ไม่เข้านักตี อ้าวเสียงนกหวีดหมดเวลาครับ <laughs> จริงๆไม่หมดเวลาแล้วเขาที่หนึ่งที่สองที่สามได้แล้ว